เฮ้ยโยสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ใน NewZ นะครับ กับปืน M16 จะ A ไหนวะอันนี้จะเป็น A2 ป่ะ หรือ A1 ผมว่าน่าจะ A2 นะครับนะ เดี๋ยวดูก่อน ข้างๆเขียนบอกไหม เดี๋ยว M16 USA ให้ข้างๆ ไม่ได้ละเอียดขนาดนะ โอเค เราจะเปิดกล่อง AirDrop กันนะครับ ทั้งหมด 15 AirDrop ด้วยนะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวยิงบอทด้วย บอทก็ตรงนี้เป็นบอทโจรหรือเปล่าวะ หรือตำรวจไม่รู้ ก็คือเดี๋ยวยิงให้หมดเลย ตั้งตู้ด้วยอ่ะ เพราะว่า skin นี้น่าจะใส่ไม่หมดนะครับนะ ดูจากทรงละ แต่ถ้าเรายิงบอทในบอทมาหมดเลยนะ บอทมันจะโหดปะวะ แล้วผมขอกดยาไว้อันนึงนะ ปึ๊บ มา คือจะบอกว่าตรงมากนะ บอทเมื่อกี้โดนบอทยิงนะครับ กดยาไว้อีกสักอันเนี่ย คือไม่มีผีให้ทดสอบไง ทดสอบความตรงไหม ได้อยู่นะ เฮ้ยแต่ M16 มันต้องไม่ใส่อันนี้นะ ถ้าผมเล่นใน Battle มันจะมีแค่นี้ เฮ้ยมันได้อยู่นะทุกคน แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ผมว่ากล้องเนี่ยมันไม่เท่ากล้องไอ้ Tactical นะ Tactical มันจะรู้สึกว่ามันจะตรงกว่าปะ แต่ผมในคลิปนั้นเล่น Battle คือตรงมากเลยนะ ระยะต้นไม้เนี่ย โอ้โหแม่นจัด ก็ถือว่าโอเคอยู่นะบอกเลยโอเคอยู่มาเล่นอะไรเงี้ย เปิดไป15ลำชิวๆ ที่เรายิงบอทไปของไม่ drop หรอ เดี๋ยวเราลงกาเต็ม M4 ปืนในปืน Battle นะ ไบสันไม่เอา ไอไมอะไอไมเต็ม มีหลายปืนอยู่ให้ลองเราลองแบบ รีวิวทดสอบไปในตัวนะครับนะ ผมก็ไม่รู้ว่าคนชอบปืนอะไรอะไรยังไงนะ ไอ้นั่งยิงนะ นอนยิง โอ้ยที่ไอ้ตกใส่หน้า มันก็ตรงอยู่นะ อันนี้ผมยิงแบบออโต้เลยนะ ต่อไป M4 ไข่ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ เอาเป็นว่ายิงออโต้อะก็คือมันคุมกระสุนยากอยู่แล้ว สมมติหลังบ้านมีคน ยากเลยให้โดน ไอ้พวกแบบว่าที่มันยิงเป็นเส้นๆก็คือมาโคนะส่วนใหญ่ นี่ อันนี้เป็นเส้นเนี่ย ถ้ายิงบุคคลนะเนี่ยจะ รู้สึกว่ามันจะคุมกระสุนง่ายกว่านะ คนที่สองที่สามวะเรียกไงวะ ก็แล้วแต่คนถนัดนะ อันนี้ผมเปิดเดี๋ยวผมเล่นไอไม้ด้วย ไอไม้กระจายเยอะเลยอ่ะมันคุมยากนะไอไม้อ่ะ ทา ปืนทาครับ ทา21ขวัญใจทหารไทยแล้วนะปืนนี้ สีแบล็คผมว่าน่าจะสวยนะเดี๋ยว ไอไม้ดำ นี่ไอไม้แบล็ค โอ้ควัน 3-4 กล่องเลย แล้วผมใส่อะไรได้มั่ง เฮ้ยเฟี้ยวอยู่นะ อุ้ยเป็นเส้นเลยอ่ะ นี่เอาเรื่องอยู่นะ ไอเสียงเดียวมันไม่มีที่จับครับผม อันนี้เลยคือข้อเสียมัน ถ้ามันมีที่จับจะดีมาก มีอะไรให้เราเล่นไหมปืนอื่น ยิงแค่กำแพงนะเวลายิงคนในประเทศก็ระยะประมาณนี้ ถือว่าตรงนะครับ เล็งหัว โอ้ มันจะ15นัดแรกอะผมว่ามันจะตรง ได้ใช้ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวดูนะมุม 10 นัดประมาณ10กว่านัดหลังจากนั้นก็ แย่ละ แล้วผมตั้งเป็นทีนัดอะเอา กระจายเว้ย บอกไม่ถูกกันนะ คือการตั้งค่าของเกมเขาเซตมายังไงนะ ไอ้กระสุน บางปืนก็ตรงที่ไหน คิดเห็นยังไงกับปืนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ นี่ผมเปิดเลย ไหน CRB ครับผม โอ้อันนี้ แว่นตา สกาแดงเอามาทำไมนี่ กระเป๋ามันจะเริ่มเต็มนะแต่ผมกดเปิดไปเลยนะ โอเคไหม แล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9นับที่10นี่เรากดอันนี้กัน ก็คือถ้าให้แนะนำเล่น ผมว่าน่าจะเป็นซิกแหละ basic สุดๆ ง่ายๆ ใน battle นะ ใน battle ปืนอื่นไม่รู้ยังไงนะครับ แต่คิดว่าซิกน่าจะ มันง่ายสุดแล้ว ยิงง่ายๆนะครับ โอ้โห heavy ไม่ออกเลยเว้ย HP มาเว้ย ไอ้บ้ามาอยู่ ปีกฟันมาตัวไป ปีกฟันมาไป โอ้ย คือยากนะ ยากมาก ผมเก็บ skin ที่เปิดแล้วเข้าตู้ก่อนนะครับ ตู้ อยู่ไหนอีกลำนึง โอเค heavy ไม่ค่อยออกนะเพราะช่วงนี้เปิดกล่องอะไรก็ heavy ก็ออกยากแทบไปหมดเลย ยากมาก AK จ้า หมวก MI ครับผม Tech 9 VS ครับผม กระเป๋า 93 ไอ้กล่องที่เนี่ยซีนอสเลยเนี่ย ไม่ค่อยได้อะไรดีๆเลยนะ แล้วแต่คนจะเปิดซื้อมาเปิด เดี๋ยวผมขอยัดของเข้าต้นคลังก่อน เข้าตู้เข้าตู้ ก็คือเปิดไปครึ่งกล่องครึ่ง airdrop แล้วนี่ ยังไม่ได้อะไรดีๆเลย ดูเลยเท่าที่เห็นเนี่ย ดูเจไดเอามาทำไม ตอนนี้เราเปิดไปเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวเรานับกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3นี่ นี่ไม่เปิด14 15ครบละ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 14โอเคลำที่15ครับผม เปิดเลย รุยครับผมรุย โคมกันเลย เพราะโคมไม่ค่อยหวังอะไรอยู่แล้วมันไม่ได้อะไรดีๆนะครับไปชงไฟฉายเอามาทำไมเนี่ยสกาแดง ต้อมครับผม เฮ้ยเรื่อย ใช่ไหมอาจจะเป็นคลิปแรกนะที่ว่าเปิด Adobe 15 ลำแล้วไม่มี Heavy ออกเลยนะครับนะ มาสดา คัตตอมฮีลิก นี่ก็สวยอยู่นะ กระเป๋า small โคมครับ อยากได้ small ล่องหนมากกว่าพี่ เรื่องมาทำไมซิก จริงนะ โอ้ยไม่ได้เลยดีๆเลย ไอ้วัตถุนี่ ไม่เห็นมัน drop เล่นในเกมเลยนะของใช้ มีประโยชน์อะไรวะ งงกันนะ เนี่ยกล่องเนี้ยแทนที่ heavy ออกง่ายๆก็ไม่ออกนะ twin turbo โอ้โห no heavy ครับผม โอ้โหตัวสุดท้าย ถือว่าเกลือนะครับนะก็เกลือนะครับนะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับนะ สนใจอะไรก็ทักมาแล้วกันนะ บางอันก็โพสต์ขายในตลาดไปเลยนะ ออกก็ขายเลย บอทเล่น มีไหม บอทมันค่อนข้างจะ นี่ด้วยเกี่ยวกลาดนะครับ โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ